เพมเพมสวัสดีครับน้าอ้วนก๊วนยิงปลามารายงานตัวแล้วครับผมเป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างครับก่อนอื่นนะครับแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับที่ได้รับรางวัลแจกทุนไปนะครับ รอบต่อไปกำลังจะกลับมานะจ๊ะอ้าวแต่ก่อนอื่นขออนุญาตนะครับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะจ๊ะเชื่อใจมั่นใจได้เลยนะครับเรื่องการเบิกการถอนไม่มีมั่วไม่มีซั่วแน่นอนนะครับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวเท่านั้นนะจ๊ะชื่อนี้มั่นใจได้นะครับและก็ไม่ได้มีแค่เฉพาะยิงปลาที่น้าอ้วนเล่นอยู่นะครับเขามีหมดเลยนะจะแทงบอลยูโรก็มีจะเล่นสล็อตจะเล่นบาคาร่าอะไรมีหมดนะจ๊ะสนใจทักไปได้เลยครับที่แอดว้าวว้าวว้าวนะครับอ้าวกลับมาครับกับเรื่องการแจกทุนนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมีการแจกทุนรอบต่อไปนะครับมาเกริ่นไว้ก่อนเกริ่นไว้ก่อนเกริ่นไว้ก่อนเป็นยังไงรอบที่แล้วครับห้าคำถามง่ายๆทั้งนั้นนะครับร่วมสนุกกันได้เลยนะครับทุกท่านนะครับที่ได้ชมอยู่ตอนนี้นะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมก่อนจะมาร่วมสนุกกันนะครับอย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับหรือกด Subscribe ให้น้านะครับช่วยกด Subscribe ให้น้าด้วยนะจ๊ะขอบคุณไว้ล่วงหน้านะครับขอบคุณไว้ล่วงหน้าจะได้ไม่พลาดการติดต่อสื่อสารกันนะครับเอามา วันนี้ก็ คึกคักคึกคักวันศุกร์เตรียมเตรียมเคอร์ฟิวเตรียมล็อกดาวน์นะครับ <laughs> เขาบอกว่าไม่ใช่เคอร์ฟิวไม่ใช่ล็อกดาวน์ไม่ใช่ยังไงวะ ไม่ให้ออกจากบ้านตอนกลางคืน ตั้งแต่สามทุ่มถึงอะไรตีสี่ปิดร้านอะไรแล้วบอกไม่ใช่เคอร์ฟิวโอ้งง
หยุด
เออเอาไม่เป็นไร
ด้วยพลังแห่งอสูร
เราก็ดูแลรักษาตัวเองไปนะครับไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองนะจ๊ะเอามาวันนี้เรายิงกันนัดละยี่สิบเลยมา
โอ้ไม่นะ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ อ่าเปลี่ยนน้ำซะแล้ว อ่ะทางงานระหว่างเปลี่ยนน้ำนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์เลยนะจ๊ะ ตอนนี้นะครับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับเขามีโปรโมชั่นนะจ๊ะตอนนี้มีสองโปรนะจ๊ะโปรแรกโปรยูโรนะครับโปรยูโรสำหรับท่านที่เล่นฟุตบอลยูโรนะครับโอ้ยซองซองแซงดีได้มาพันหนึ่งสำหรับท่านที่เล่นฟุตบอลยูโรนะครับตอนนี้นะเหลือนัดชิงอีกนัดหนึ่งนะครับนัดสุดท้ายที่จะทิ้งทวนแล้วนะครับตอนนี้มีโปรนะครับ ฝาก หนึ่งพัน โบนัสสองร้อยนะครับฝาก หนึ่งพัน โบนัสสองร้อยนะครับ
โอ้ไม่นะ
และอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะครับก็คือโปรฝากต่อเนื่องนะครับ
โอ้ไม่นะ
ฝากต่อเนื่องห้าวันเพียงแค่วันละร้อยขั้นต่ำเพียงแค่วันละร้อยนะครับครบห้าวันนะจ๊ะได้โบนัสไปเลย
หยุดนะ โอ้ไม่นะ
ห้าร้อยนะครับโอ้ยคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเด้อรีบไปนะครับโบนัสกันร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ไม่นะ
ฝากแค่วันละร้อยเองคิดดูดิห้าวันติดต่อกันรับโบนัสไปเลยห้าร้อยคุ้มจะไม่รู้จะคุ้มยังไงนะครับแถมรับชมนะอ้วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับมีกิจกรรมแจกทุนไปเรื่อยเลยนะจ๊ะตอนนี้อ่าได้รับการอนุมัติมาแล้วด้วยว่าทำไปเลยนะมันสนุกนะบอกได้เลยนะก็สนุกเหมือนกันจ้ะ เอามา ขอขอบังกรบังกรเป็นยังไง ช็อตหน่อยช็อตหน่อยช็อตหน่อย เออเดี๋ยวเพิ่งแตกเด้อ เพื่อนข้างบนอ่าหมุนดีๆลูก โอ้ อะไร อ่าไม่เป็นไรถือว่าเป็นทุนครับถือเป็นทุน หรือว่าวันนี้เราเริ่มกิจกรรมแจกทุนกันดีไหมเอาไหม เอาเดี๋ยว รับไว้พิจารณา ขอดูอารมณ์ก่อน ว่าจะเริ่มเลยดีไหมแต่ว่าได้ไฟเขียวมาแล้วนะให้เริ่มกิจกรรมได้เลยนะครับเมื่อนาต้องการนะจ๊ะ โอ้โหเป็นยังไงล่ะเดี๋ยวนี้ดูมีอำนาจ <laughs> เออ เอามาขอยิงก่อน ขออัดมังกรให้แตกสักตัวหนึ่งก่อน เออเออแตกแล้วแตกแล้ว เท่าไหร่ขอดูหน่อยครับ โอ้ยสองพันสี่ ไซไล่ไซไล่อยู่เด้อ เอามา ทำทุนเตรียมไว้ work from home อยู่บ้านครับอยู่บ้านหยุดเชื้อกันหน่อยนะโอ้โหวันนี้ยังล่อไป เก้าพัน กว่าละบ้าบอ สงสัยจะทะลุหมื่นในวันพรุ่งนี้นะครับโอ้โห นะอยู่บ้านเพื่อความปลอดภัยนะครับทุกคนโอ้ตัวที่สอง เยี่ยม อ้าวงอนไปเลยเพื่อนข้างบนเอาอีก สองพันสี่ร้อย มาโอเค แล้วจะมีอีกตัวไหมเนี่ยหรือไม่มีแล้วอ่ะ เพื่อนไปแล้วด้วยอ่ะ เอาอุ้ยมาอีกตัวจะแตกไหมล่ะ โอ้แต่น้าว่าแตกยากนะตัวนี้เอาจริงๆ น้าว่าแตกยากตัวนี้ค่อยๆเลี้ยงเลยอ่ะไม่รีบเลย เนี่ย ค่อยๆยิงแบบยิงเลี้ยงเลี้ยงเลยอ่ะเออ รอแบบรอเปลี่ยนน้ำเลยอ่ะเอาเนี่ยเห็นไหมไม่รีบเลยนะแบบ ชิวๆ เออเฮ้ยแตก โอ้โหวันนี้มังกรแตกสามตัวนะแฮตทริก ขอให้อังกฤษได้แชมป์ในวันอาทิตย์นี้นะครับ <laughs> แฮร์รี่เคนกดแฮตทริกไปเลยนะจ๊ะ ปาดเยอะด้วยนี้ เอา สองพันสี่ร้อยเหมือนกันโอ้โหได้ สองพันสี่ร้อย สามครั้งอ่ะรวม เจ็ดพันสองร้อย เอ้าโอเคงั้นก็ออกอ่ะงั้นวันนี้เอาเปลี่ยนน้ำพอดีงั้นวันนี้ยังไม่มีกิจกรรมแจกทุนนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะเออรอก่อนน่าจะพรุ่งนี้นะจ๊ะน่าจะพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาเริ่มกิจกรรมแจกทุนกันนะครับกติกาเหมือนเดิมเลยนะกิจกรรมแจกทุนของน้านะครับตอบคำถามห้าคำถามนะตอบคำถามห้าคำถามให้ถูกต้องนะครับ ตอบถูกห้าข้อครบได้หนึ่งสิทธิ์นะจ๊ะตอบถูกห้าข้อครบได้หนึ่งสิทธิ์พอได้หนึ่งสิทธิ์แล้วนะก็จะทำฉลากเหมือนคราวที่แล้วที่นาไลฟ์นะครับใส่ในวัสดุทรงกลมนะจ๊ะแล้วก็จับออกมาห้าท่านนะครับคราวนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์มากกว่าห้าท่านนะจ๊ะนะบอกไว้ก่อนนะจ๊ะหรืออาจจะมากกว่าสองร้อยต่อท่านก็ได้แต่วันนี้ไปก่อนนะครับ